ครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ เราอยู่ในเกม Poke Saga เหมือนเคยเลยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 23 เดือน 9 กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเราเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศแดดออกทั้งวันเลยนะครับ เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับผม ก็มาดูเขตจับระดับต่ำนะครับ สภาพอากาศแดดออกโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม มาดูในส่วนของเขตจับระดับสูงเลยครับ สภาพอากาศแดดออกโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ในวันนี้ผมก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย